สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ แต่อย่างน้อยก็ยังมีพันธมิตรที่แข็งแกร่ง น่าจะชนะ คิดว่า ต่อสู้ที่ดุเดือด ตอนนี้เรานำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว น่าจะชัยชนะ แต่แล้วไปรวมกำลังฝั่งนั้น แล้วก็พันธมิตร อ่ะ เอ๊ะ อ้าว แม่งแพ้เลย พันธมิตรไม่มาช่วยอ่ะ ไอ้สวีเดน อื้อ ฟักแกโดนจับกษัตริย์ได้แพ้เลย โอ้โห สานำมาดีๆ ฉันจะไม่ช่วยสวีเดน จำไว้นะสวีเดน มีผูกมิตรไมตรีจะไม่ผูกอีกแล้ว โอ้โห ติดหนี้พันพันกว่า จากมหาเศรษฐี กลายเป็นหนี้ท่วมหัว ตายเถอะ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อืม ได้อย่างนี้เลย เราจะทำไงดี จะวางแผนไม่ใช่ดิบดี โดนจับ กษัตริย์โดนจับปุ๊บแพ้เลย ไม่ได้อย่างนี้ แพ้แบบน่าไม่น่าให้อภัย แต่ก็ยังมีชีวิตรอด ต้องยอมรับข้อนี้ น้อยเองก็ไม่ตาย ทำดีแล้ว ช่างขายหน้า ไม่ จะไม่ยึดติดเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศ เอาแค่ตัวเองรอดก็พอ อืม จ่ายเงินมาจ่ายเงินมาตอนนี้กำลังเป็นหนี้ ทุกอย่างต้องรื้อฟื้นแม่ พอเป็นหนี้ปุ๊บพอฉันเป็นหนี้ มันก็หาเรื่องกันเลย แบบว่าโอ้ ราชาของเรากำลังอ่อนแอ จังหวะนี้แหละเราต้องซ้ำซ้ำเติมมันเข้าไป ตายเถอะ ทหารยังไม่ฟื้นจากที่ไปแพ้เข้ามาอยู่เลย แบบนี้จะรอดไหมหนอ อืม เราก็ดูอยู่ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ชนะผีแล้ว บอกได้คำเดียวว่า มันแค่โชคไม่ดี โชคร้ายมากเลยแพ้ปุ๊บโดนจับปั๊บ มันได้งี้สิ ราชาของเรา เฮ้ย คาวบอย อยากที่จะชนะดีๆเพราะสวีเดนแท้ๆ ต้องการดินแดนอยู่ดีอะ เป็นจักรวรรดิไม่ได้ ก็คงจะบริหารดินแดนได้ ทั่วถึงกว่านี้ มีคนต้องการเป็นเอกราช ไอ้คนนี้ขนาดโดนขังอยู่ยังจะไปสนับสนุนก่อกบฏอีกนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ อย่าให้เราต้องทำ โหดร้าย ทุกอย่างก็ ให้มันได้อย่างนี้สิ ให้มันได้อย่างนี้ ทำไมกัน น่าหงุดหงิดเหลือเกิน ไม่ได้เราจะเป็นวิญญาณร้ายไม่ได้ เราต้องเป็นวิญญาณผู้พิทักษ์สิ เป็นวิญญาณแห่งความสงบสุข ถึงแม้เราอยากให้หาเรื่องเขาไปทั่วก็ตาม มันก็ ทุกอย่างมันก็ผิดพลาดไปหมด คงจะ อธิบายได้อย่างเดียวว่าโชคร้าย โชคไปเข้าข้าง อืม แต่ก็ ดินแดนเรายังไม่ ยุบหายพังหนอ แค่เป็นหนี้เดี๋ยวเราก็รีดภาษี มาใช้หนี้เองได้ เออ ทุกอย่างก็ไม่ถือว่าแย่ อืม ก็พยายามต่อไป อืม แล้วมันก็จะดีเอง ถึงแม้เราจะ อยู่ในวิกฤตการณ์ ข้าวยากหมากแพง แต่เราก็จะรอดไปได้ อืม ให้มันได้อย่างนี้สิ เออ อืม แล้วคนเรามันก็ จะหนีตลอดไป แล้วทีนี้เราจะทำยังไง กับไอ้นี่ดี อืม แม้ว่า เรายัง มี โอกาสแก้ตัว อืม ทุกอย่างก็ ไม่มีอะไรเป็นอย่างที่เราต้องการ ชีวิตมันต้องยอมรับ ให้เราเป็นผีผู้พิทักษ์หรือว่าอะไรวิญญาณอาฆาตแค้น ต้องยินดีเลยที่ครอบครัวลูกหลานยังไม่ตาย น่ายินดีถ้ายินดีที่ครอบครัวยังไม่สูญสิ้น ไม่งั้นคงจะตายอาทารุณกรรม ถึงความพ่ายแพ้ ที่น่าสยดสยอง อืม แล้วมันก็ จะค่อยๆดีขึ้นเอง ฟ้าหลังฝน ฝนหลังฟ้า เออ แม้ว่า จะต้องเจ็บปวด กับสิ่งที่ต้องพบ อืม ตอนนี้ก็ ปฏิวัติวัฒนธรรมตัวเอง เออ แล้วมันก็จะดีขึ้น แม้ว่า จะ ดู ไม่ค่อยดีก็ตาม แล้ว อะไรวะเนี่ย อะไรกัน บั๊กเลย โอ้ให้มันอย่างนี้สิ แม้ชีวิตจะโหดร้าย แต่ก็ต้องพยายามมีชีวิตต่อไป กับสิ่งที่เจอ โอ้ ใช้หนี้หมดแล้ว มันก็ ถือว่า ค่อยๆพัฒนา ดีขึ้น ดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้น ทุกอย่างก็ไม่ได้ ดีเสมอไป ตอนนี้เรากำลัง อยู่ในช่วง นี่ปลอบใจตัวเอง กับความพ่ายแพ้ อุตส่าห์เตรียมการมาซะดิบดี โชคร้ายมาก เพื่อนไม่ช่วย เพื่อนทิ้ง โทษไปทั่ว โทษทุกอย่าง อืม ก็ค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้น ก็ ไม่แย่ ไม่แย่ แล้วทุกอย่างก็ กลับมาเหมือนจะปกติ เยี่ยมยอด แต่ ทำไมลูกชายเราโดนหมายหัวเนี่ย มีคนจะลอบฆ่านะ ไม่นะ ลูกทายาทแห่งข้า เราเป็นวิญญาณที่ อินกับ ลูกหลานตัวเองจริงๆเลย ไม่รู้ว่าเจ้าตัว จะคิดยังไงกับลูกตัวเอง อืม จงกล้าหาญ ได้เงินมา เออ อย่างก็ดูดี หาเรื่องกับอังกฤษคืนนะ เขาตายไปซะแล้ว สัญญาก็เลยโมฆะ ว่าสัญญามีข้อผูกมัดแค่ คนสองคน